Say hi นะคะทุกคนกลับมาแล้ว แต่ว่าวันนี้เป็น Fernie Trip EP 1 นะคะ ก็คือวันนี้เนี่ยเราจะไปกางเต็นท์คนเดียวครั้งแรก ก็คือแบบตื่นเต้นมาก เพราะไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงบ้างแล้วเฟิร์นจะเจออะไรบ้าง ก็จริงๆจะว่าไปคนเดียวดีไหมเพราะว่าก็แอบพาผู้ชายไปด้วยคนหนึ่งนะคะ ซึ่งตอนนี้เขาค่อนข้างที่จะตื่นเต้นมากๆเลย นั่นก็คือเจ้าอัลฟานั่นเอง วันนี้ก็จะพาไอ้ตัวแสบนะคะ ออกไปลุยออกไปตั้งแคมป์ด้วยกันนะคะ ตอนแรกอะเฟิร์นว่าเฟิร์นจะไปคนเดียวใช่ไหมแล้วเฟิร์นรู้สึกว่าเอ้ยเรากลัวเราเหงา ก็เลยเอาความวุ่นวายไปด้วย <laughs> ก็ไม่รู้นะว่าความวุ่นวายวันนี้จะเบอร์ไหนนะคะ โอเค ตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วนะคะ เราเดินทางไปที่สระบุรีกันเลยดีกว่าค่ะไปถึงแล้วค่ะทุกคน ดูมีไอเด็กแบบเรียบร้อยน่ารัก ใช่ป่าวะเฟิร์นมาถูกทางหรือเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> ไปถูกปะเนี่ย ถูกอยู่มั้ง โอเค เฟิร์นอาจจะถ่ายแบบไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นะ เพราะว่าเราใช้มือถือถ่ายแล้วเราก็ถ่ายคนเดียวด้วย อุ้ยดูสิเขามีแบบมีวัวมีอะไร สวัสดีทุกคน โอเคค่ะ เราไปหาที่กางเต็นท์กันดีกว่าเราต้องไปสร้างแลนด์มาร์คเราก่อน ไป โอเคค่ะทุกคน คือได้ลานกางแล้วนะคะเฟิร์นว่าเฟิร์นจะกางตรงนั้น อากาศดีนะคะ จริง ๆ วันนี้อากาศดีมากๆ <laughs> ทุกวันนี้คือแทบจะใช้ชีวิตพูดเป็นแบบภาษาพี่คาเลนพี่จองไปแล้วนะคะ ชอบมากๆเลยชอบพี่เขามาก โอเคเฟิร์นคิดว่าเฟิร์นน่าจะขอกางเต็นท์ก่อนไป let's go ไปโอด <laughs> อุ้ยอุ้ยรถไล่รถไล่ แกว่าเราจะกางเสร็จเป้าวันเนี้ย
พาลูกไป ไปไปมากับลูกเดี๋ยวเขากางเต็นท์ เกี่ยวกับมันไม่
โอ้ยโอ้ย ป้า ขึ้นเก้าอี้ขึ้นมา เออเก่งมากนั่งลง นั่งลง อ่ะ โดนไหม โอเคค่ะทุกคนแลนด์มาร์คของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็นั่งพักแล้วก็เดี๋ยวว่าจะทำอะไรกินนะมีคนก็มีเตรียมมาด้วยมื้อเย็นเราจะเป็นสุกี้นะคะจริงๆอ่ะที่นี่เขาก็มีแบบว่าร้านอาหารมีคาเฟ่อะไรอย่างนี้ทุกอย่างเลยไปลุยทำกับข้าวกันดีกว่าค่ะทุกคนนี่นะคะแล้วก็ทำการซื้อของมาจากแบบร้านสะดวกซื้อก็จะเป็นแบบ ชุด แบบนี้ง่ายๆเลยเราก็แค่ต้มน้ำแล้วก็ใส่หม้อกันนะคะ โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้เฟิร์นก็กินอิ่มไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนไอ้ฟ้าก็ไม่ยอมกินข้าว เขาจะเป็นอย่างนี้นะเวลาเขาออกมาข้างนอก เขาจะตื่นเต้น เขาจะแบบไม่ค่อยกิน เขาจะตื่นเต้นไปหมดทุกสิ่งทุกอย่าง นั่งลงดีๆ โอเค เดี๋ยวแม่จะไปอาบน้ำ น้องต้องอยู่ในเต็นท์คนเดียว โอเคปะ แต่ว่าเขาดีอย่างหนึ่งคือแบบเขาอยู่ในเต็นท์ได้ ไม่ทำลายข้าวของ น้องไปคอยในบ้าน โอเคไหม โอเคไหม ไป อาบน้ำ
เฟิร์นอาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วก็คือเย็นสดชื่น คำถามก็คือมีเครื่องทำน้ำอุ่นทำไม <laughs> อุ๊ย ลมแรงมากขออภัยด้วยนะคะ นี่ บรรยากาศแบบนี้เราก็ต้องมีน้ำสดชื่นของเรา ฟิน แอนเดอร์ กับแกล้ม อุ๊ บแมน ของทานเล่นนะคะ <laughs> กับแกล้มมันจะดูไม่ดีตลอดในค่ำคืนนี้ ว่ากันไป พูดไปเรื่อยเปื่อยนะทุกคน เฟิร์นไม่รู้เฟิร์นจะพูดอะไรมันอยู่คนเดียว ไม่รู้จะคุยกับใคร <laughs> ทุกคนก็แบบทนๆดูกันไปก่อนนะ ฉันจะพูดไปเรื่อยเปื่อยแล้วกัน โอเคค่ะ ก็ไม่มีอะไรมากนะวันนี้เฟิร์นก็มาแบบว่ามาดื่มด่ำมาเสพบรรยากาศ แล้วก็ตัวเฟิร์นเองก็เพิ่งว่างด้วยนะคะ เพราะว่าจริงๆอ่ะเฟิร์นอ่ะ plan เอาไว้แล้วก็อยากที่จะแบบออกทริปคนเดียวแบบลองทำอะไรคนเดียวแบบเนี้ยนานแล้ว แล้วก็เมื่อประมาณเดือน2เดือนที่ผ่านมามันก็ยังเป็นช่วงแบบหน้าฝนอะไรเงี้ย ถ้าเฟิร์นมากางเต็นท์เฟิร์นคิดว่า ฉันน่าจะเป็นผู้ประสบภัยแทนนักท่องเที่ยว <laughs> ก็เลยโอเคข้ามไปก่อนแล้วก็บอกว่าแบบงานเยอะต้องขอบคุณลูกค้าทุกคนนะคะที่แบบเข้ามาทุกช่องทางเลยเพราะว่าช่วงที่ผ่านมางานเฟิร์นแบบมันแน่นมากๆจริงขอบคุณมากๆเลยค่ะ ตอนนี้ก็เข้าทางช่อง YouTube ได้นะคะ <laughs> นะคะ นั่นแหละก็แบบเพิ่งจะมีเวลาว่างได้นะคะ ก็เลยมาแล้วก็พาอัลฟ่าเข้ามาเที่ยวด้วย โอเคค่ะ เดี๋ยวเฟิร์นจะต้องขอไปนั่งดื่มด่ำกับบรรยากาศนะคะ แล้วก็ นั่งดื่มด่ำน้ำสดชื่นแบบนี้ ก่อนนะคะ แล้วถ้ามีอะไรยังไงเดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูอีกทีนึงนะคะ
1, 2, 3,
โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ5 ทุ่มกว่านะคะ เฟิร์นก็เข้าเต็นท์เตรียมที่จะ นอนแล้ว ดูไอคนนี้ วันนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ วันนี้ไม่ได้ทำอะไรมาก เพราะว่าเรามาถึงที่นี่ก็บ่ายโมงแล้วนะ กว่าเฟิร์นแบบจะกางเต็นท์คนเดียวเสร็จอะ ก็ปาไปประมาณน่าจะ บ่าย 3-4 โมงประมาณนี้อะค่ะ นั่นแหละอย่างที่เฟิร์นบอกคือเฟิร์นอยากแบบว่า มาเอา feel นะคะ เอาบรรยากาศหน้าหนาว แล้วก็อยากลองลุยออกทริปแบบ ด้วยตัวเองคนเดียวแบบสักครั้งหนึ่งอะไรเงี้ย แล้วก็พรุ่งนี้นะคะก็จะกลับแล้ว ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะแบบแวะที่ไหนอะไรยังไงไหม เพราะว่าเฟิร์นก็ไม่ได้ plan มาก่อนเลยว่าจะไปที่ไหนอะไรยังไงบ้าง วันนี้เราก็จะนอนกันแล้วนะคะ หลับฝันดีนะคะ Good night babe นู่นอนหันหลังให้แล้วอะ <laughs> โอเค บ๊ายบาย Good morning Good morning Good morning <laughs> สวัสดีวันใหม่ค่ะทุกคน เช้าแล้ว มีเด็กแบบว่ารอไปฉี่ไปเดินเล่นนะคะ โอเค เดี๋ยวเฟิร์นจะให้ดูนะว่าวิวตอนเช้ามันเป็นยังไงบ้าง แล้วก็จะไปจัดการตัวเองนะคะ อาบน้ำทำอะไรให้เรียบร้อยด้วย เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีหนึ่งก็คือตอนเก็บเต็นท์เลยละกัน ไป go อยากลงไปฉี่อะแม่ โอเคค่ะ มาเจอกันอีกทีนึงก็คือ อยู่ในรถเรียบร้อยแล้วนะคะ เรากำลังจะกลับบ้านกันเนาะ เพราะว่าไม่ได้พาแบบไปเที่ยวหรือว่าลุยอะไรเยอะนะคะ เพราะว่า เอาไอ้เจ้าตัวนี้มาด้วย แล้วก็คือถ้าเกิดว่าจะไปสถานที่อื่นหรืออะไรเงี้ย มันจะต้องดูจะต้องเช็คก่อนว่าแบบ มีคาเฟ่ที่ไหนร้านอาหารที่ร้านอาหารว่ะ ร้านอาหารที่ไหนที่สามารถแบบนำสัตว์เลี้ยงเข้าได้บ้างอะไรอย่างนี้ แล้วก็นั่นแหละอย่างที่บอกคือเฟิร์นก็ไม่ได้ plan มา คือกะแบบว่ามากางเต็นท์มาแบบทำกิจกรรมเองคนเดียว แล้วก็แบบพาไอ้ตัวนี้มาด้วยนะคะ ให้เขาแบบมารับบรรยากาศกับเราด้วย คลิปนี้ก็เลยอาจจะแบบไม่ได้มีอะไรมากก็ต้องขอโทษคนดูด้วยนะคะ <laughs> เอาไว้ทริปหน้านะ เดี๋ยวทริปหน้าจะพาอัลฟ่าไปทะเลนะคะ โอเคไหมทริปหน้าแม่พาไปเล่นน้ำทะเลเนาะ อยากปะ น้องอยากเล่นน้ำทะเลปะแล้วทำไมยืนอย่างนั้นน่ะ ดูอัลฟ่า <laughs> ทำไมน้องยืนอย่างนั้นน่ะ โอเคค่ะวันนี้เราสองคนก็ต้อง ไปแล้วนะคะเฟิร์นจะขับรถกลับบ้านชิวๆเจอกันคลิปหน้าครับ บุย